สวัสดีน้องๆป .หก ที่กำลังเตรียมตัวสอบ O-NET กันอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ O-NET ข้อที่ สิบสี่ ปี หกหก นะ โอเค โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชนิดของหินนะคะคำถามคือจากการสำรวจหินพบหินสามก้อนดังตาราง หินชนิด A B และ C เป็นหินประเภทใดตามลำดับนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะครูก็มีการไปหารูปมาประกอบเพิ่มเติมให้พวกเรานะ อ่า โดยเราจะเอาข้อมูลจากตารางเนี่ยมาประกอบในการตอบคำถามนะคะ เราดูตารางกันก่อนดีกว่า หินชนิด A นะ มีกระบวนการเกิดโดยเกิดจากการเย็นตัวของแมกมาใต้ผิวโลกนะคะ ลักษณะเนื้อหินจะเป็นหินที่แสดงผลึกขนาดใหญ่ของแร่องค์ประกอบนะคะ การที่ แมกมาเนี่ยใต้เปลือกโลกเนี่ยเขาเย็นตัวใช่ไหม เขาจะเกิด เกิดการเย็นตัวนะคะ เวลาที่เย็นตัวใต้เปลือกโลกเนี่ย จะมีการเย็นตัวที่ค่อนข้างจะช้า ใช้เวลาเย็นตัวเนี่ยนาน เพราะฉะนั้นระหว่างที่มีการเย็นตัวเนี่ยก็จะมีผลึกของแร่ต่างๆนะคะ เข้าไปแทรก อ่า แทรกเข้าไป เพราะว่าเขาเย็นตัวช้ามาก ก็เลยมีแร่แทรกเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาเย็นตัวเรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะของผลึกแร่แทรกอยู่ในหินนั้นด้วยนะคะ อ่า ลักษณะก็จะเป็นเหมือนรูปแรกนะคะ นี่รูปแบบนี้เลย ก็จะมีผลึกนะคะ เป็นผลึกแร่ เราจะมองเห็นแบบมีหลายๆสีใช่ไหม อ่า เราเรียกสิ่งนี้ว่าหินอัคนีนะคะ อัคนีแทรกซ้อน อืม แทรกซ้อนนะ โอเค ทีนี้ อ่า จริงๆในตารางเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลมานะคะ แต่ว่ามันจะมีหินอัคนีอีกแบบหนึ่งก็คือหินอัคนีที่เกิดการปะทุขึ้นมา เกิดจากแมกมาเนี่ย มันปะทุขึ้นมา พอปะทุขึ้นมาแล้วก็จะกลายเป็น เราจะเรียกเขาว่าลาวาใช่ไหม แล้วลาวานั้นน่ะก็จะเกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขามีแบบสภาพแวดล้อมข้างข้างบนเนี่ย มันทำให้เย็นตัวได้รวดเร็ว พอเย็นตัวรวดเร็วอะค่ะ แร่หรือว่าผลึกแร่ต่างๆเนี่ยมันเข้าไปได้ไม่เยอะ หรืออาจจะเข้าไปไม่ได้เลย เย็นตัวเร็วนะคะ ก็จะทำให้เนื้อเขาเนี่ยมีความละเอียดกว่า แต่ว่าถามว่ามีผลึกแร่แทรกเข้าไปได้ไหมก็มีนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าอัคนีแทรกซ้อนนะ เราเรียกหินชนิดว่าหินอัคนีพุนะ อัคนีพุ พุก็คือเย็นตัวเร็ว เนื้อหินก็จะมีความละเอียดมากกว่านะคะ เกิดจากแหล่งกำเนิด เหมือนกัน แต่เราเรียก เรียกต่างกันใช่ไหม แหล่งกำเนิดถ้าเป็นแมกมาคือมันอยู่ใต้ผิวโลก มันเย็นตัว เรียกอัคนีแทรกซ้อน แต่ถ้าแมกมาปะทุขึ้นมาเป็นลาวาแล้วเย็นตัว เรียกอัคนีพุนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นหินชนิด A เนี่ยเป็นอัคนีแน่นอนนะคะ ส่วนหิน B เกิดในแอ่งตะกอนสะสม ถูกแรงกดทับ และเชื่อมประสาน อ่า โอเค ลักษณะเนื้อหินก็จะเป็น เป็นเนื้อหินแล้วก็มีเม็ดเม็ด อ่า ยังมองเห็นความเป็นเม็ดเม็ดอยู่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตะกอนใช่ไหม เป็นตะกอนของหินอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ แล้วมาทับถมกัน เราจะเรียกเขาว่าหินตะกอนนะคะ หน้าตาก็จะแบบคล้ายๆรูปมาภาพขวาสุดใช่ไหม นี่ มีความเป็นแบบ ยังมี เอ่อ ลักษณะเป็นตะกอนอยู่ให้เห็นประจักษ์ชัดเจนว่า เออ เป็นตะกอนนะ เพียงแต่แบบมารวมตัวกัน แล้วอัดแน่นอยู่นะคะ อ่า ฉะนั้นหิน B ก็จะเป็นหินตะกอน ต่อไปหินชนิด C นะคะ เกิดจากการถูกความร้อนและความดันมากระทำ เนื้อหินจะมีลักษณะเป็นแถบๆเรียงตัวขนานกันนะคะ ซึ่งหินชนิดนี้นะ อ่า ก็คือเป็นหินที่เกิด ถ้าเกิดจากความร้อนความดันนะคะ เราสามารถแบบเพิ่มเติมด้วย เกิดจากปฏิกิริยาเคมีด้วยนะคะ ได้ด้วยเหมือนกัน หินชนิดนี้เรียกว่าหินแปร หิน C เป็นหินแปรนะ อ่า อืม โอเค หิน A เป็นอัคนี อัคนี แล้วก็หิน B เป็นหินตะกอนเนาะ อืม หินแปรหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะถูกความร้อนความดันเนี่ยมากระทำจนทำให้ ถ้าสมมุติว่า เออ เป็นตะกอนใช่ไหม ตะกอนเนี่ยมันก็ยังพอเห็นรูปร่างหน้าตาว่าเป็นตะกอน แต่ว่าถ้าเป็นหินแปรเนี่ย มันทับถมและได้รับแรงดันจำนวนมหาศาล ความร้อนมหาศาลเนี่ย ก็เลย อ่า มองไม่ออกว่า เอ๊ะ เคยเป็นหินอะไรมาก่อนนะคะ มันก็จะมีความเป็นชั้นๆทับๆกันอย่างละเอียดนะ อยู่กันอย่างแน่นๆนะคะ เขาคือหินแปรนะคะ โอเค เพราะฉะนั้น A B C ก็จะเป็นอัคนี ตะกอนแล้วก็แปร ซึ่งตรงกับช้อยข้อที่ อัคนีตะกอนแปรช้อยข้อที่สี่นั่นเองนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องชนิดของหินนะคะ ก็ไม่ยากเลยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ข้อ สิบสี่ นะคะ จบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปหน้าข้อสิบ